บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นบทที่พระพุทธเจ้าเทศน์ให้กับปัญจวัคคีย์ได้ฟังเป็นครั้งแรก และท่านอัญญาโกณฑัญญะก็ได้เกิดดวงตาเห็นธรรมถึงความเป็นพระโสดาบัน บทนี้มีใจความสำคัญแบ่งได้เป็น3ช่วง ช่วงที่1 อ้างอิงจากพระไตรปิฎกเล่มที่4 พระวินัยปิฎกเล่มที่4 ฉบับมหาจุฬา มหาวรรคภาค1 ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ครั้งนั้นแล พระผู้มีพระภาคได้รับสั่งกับภิกษุปัญจวัคคีย์ว่า ภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างนี้ บรรพชิตไม่พึงเสพกล่าวคือ 1. กามสุขัลลิกานุโยค ในกามทั้งหลาย การหมกมุ่นอยู่ด้วยกามสุข ในกามทั้งหลาย เป็นธรรมอันทราม เป็นของชาวบ้าน เป็นของปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ 2. อัตตกิลมัฏฐานุโยค การประกอบความลำบาก เดือดร้อนให้แก่ตน เป็นทุกข์ไม่ใช่ของพระอริยะ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย มัชฌิมปฏิปทา ไม่เอียงเข้าใกล้สองอย่างนั้น ตถาคตได้ตรัสรู้ เป็นปฏิปทา ก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อพระนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย ก็มัชฌิมปฏิปทาที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว อันเป็นปฏิปทาก่อให้เกิดจักษุ ก่อให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้ เพื่อพระนิพพานนั้นเป็นไฉน มัชฌิมาปฏิปทานั้นได้แก่อริยมรรคมีองค์8 นี้แหละคือ 1. สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ 2. สัมมากัปปะ ดำริชอบ 3. สัมมาวาจา เจรจาชอบ 4. สัมมากัมมันตะ การกระทำชอบ 5. สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ 6. สัมมาวายามะ พยายามชอบ 7. สัมมาสติ ระลึกชอบ 8. สัมมาสมาธิ ตั้งจิตชอบ เชิงอรรถของบทนี้ ได้อธิบายความหมายในแต่ละสัมมา เรามาดูกันเลยค่ะ 1. สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ เห็นอริยสัจ ทุกข์ รู้ว่าทุกข์คืออะไร สมุทัย รู้ว่าเหตุแห่งทุกข์คืออะไร นิโรธ รู้ว่าความดับทุกข์คืออะไร มรรค รู้ว่าหนทางแห่งการดับทุกข์เป็นอย่างไร 2. สัมมาสังกัปโป ความดำริชอบ คิดที่จะออกจากกาม คิดที่จะออกจากความพยาบาท คิดที่จะออกจากความเบียดเบียน 3. สัมมาวาจา การพูดจาชอบ พูดคำสัตย์ พูดจาไพเราะ ไม่พูดหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ นี่คือสัมมาวาจาที่พวกเราควรปฏิบัติตาม 4. สัมมากัมมันโต การกระทำชอบ ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม 5. สัมมาอาชีโว การเลี้ยงชีวิตชอบ การประกอบอาชีพสุจริต ไม่ประกอบอาชีพที่ผิดศีลธรรม เช่น การค้ามนุษย์ ค้าสัตว์มีชีวิต ค้าสิ่งเสพติด ค้าอาวุธ ค้ายาพิษ 6. สัมมาวายาโม ความภาคเพียรชอบ เพียรระวังความชั่วที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดขึ้น เพียรละความชั่วที่เกิดขึ้นแล้ว เพียรทำความดี เพียรรักษาความดี 7. สัมมาสติ ความระลึกชอบ พิจารณาเห็นกายในกาย พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา พิจารณาเห็นจิตในจิต พิจารณาเห็นธรรมในธรรม มีสัมปชัญญะ มีสติ ถอนความพอใจและความไม่พอใจในใจตนออกเสียได้ 8. สัมมาสมาธิ ความตั้งมั่นชอบ หมายถึงฌานสี่ สรุปใจความสำคัญช่วงที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าสอนเรื่องการใช้ชีวิตด้วยข้อปฏิบัติทางสายกลาง ไม่ใช้ชีวิตในทางสุดโต่งสองแบบ คือ ทางสุดโต่งแบบที่หนึ่ง การทำตนพัวพันอยู่ด้วยความใคร่ในกามทั้งหลาย หรือหากพูดกันในแง่ของจิต คือการที่จิตจมอยู่กับความพอใจในกามทั้งหลาย ทางสุดโต่งแบบที่สอง การทรมานตนให้ลำบาก นำมาซึ่งทุกข์ หรือหากพูดกันในแง่ของจิตคือ การที่จิตจมอยู่ในความไม่พอใจกับสิ่งต่างๆในโลก แล้วการใช้ชีวิตบนทางสายกลางเป็นอย่างไร คือการใช้ชีวิตที่ประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์8ดังที่ได้อธิบายไว้แล้วก่อนหน้านี้ เรามาอ่านพระไตรปิฎกช่วงที่สองกันต่อเลยค่ะ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขอริยสัจ คือแม้ความเกิดก็เป็นทุกข์ แม้ความแก่ก็เป็นทุกข์ แม้ความเจ็บก็เป็นทุกข์ แม้ความตายก็เป็นทุกข์ ความประสบกับสิ่งอันไม่เป็นที่รัก ก็เป็นทุกข์ ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็นที่รักก็เป็นทุกข์ ความไม่ได้สิ่งที่ปรารถนาก็เป็นทุกข์ โดยย่นย่ออุปาทานขันธ์ห้าก็เป็นทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขสมุทัยอริยสัจ คือตัณหาอันทำให้เกิดอีก ประกอบด้วยความเพลิดเพลินและความกำหนัด มีปกติให้เพลิดเพลินในอารมณ์นั้นๆ คือกามตัณหา ภวตัณหา วิภวตัณหา ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขนิโรธอริยสัจ คือความดับตัณหาไม่เหลือ ด้วยวิราคะ ความสละ ความสละทิ้ง ความพ้น ความไม่อาลัยในตัณหา ภิกษุทั้งหลาย ข้อนี้เป็นทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ คือ อริยมรรคมีองค์8นี้แหละ คือ 1. สัมมาทิฏฐิ 2. สัมมาสังกัปปะ 3. สัมมาวาจา 4. สัมมากัมมันตะ 5. สัมมาอาชีวะ 6. สัมมาวายามะ 7. สัมมาสติ 8. สัมมาสมาธิ สรุปใจความสำคัญช่วงที่สอง กล่าวถึงอริยสัจสี่ ทุกข์ ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ หมายถึงการยึดในอุปาทานขันธ์ทั้งห้าเป็นทุกข์ ทุกข์ในอริยสัจ คนทั่วไปมักคิดว่าความตาย ความพลัดพราก จากสิ่งที่รักที่พอใจเป็นทุกข์ แล้วทำไมเวลามีคนตาย แต่เป็นคนที่เราไม่รู้จัก เราไม่เห็นรู้สึกว่าเป็นทุกข์เลย แต่ถ้าเป็นคนในครอบครัวของเราตาย เราจะเป็นทุกข์อย่างมาก ความจริงก็คือ เพราะการยึดในขันธ์ห้าว่าเป็นของเรา เป็นตัวตนของเรานั่นเอง จึงเป็นทุกข์ 2. สมุทัย เหตุให้เกิดทุกข์ คือตัณหาสาม กามตัณหา ตัณหาในกาม ความอยากเสพในกามทั้งหลาย ทางประสาทสัมผัสในรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส เช่น อยากเสพรูปสวยงาม อยากเสพอาหารรสอร่อย อยากเสพกลิ่นหอมน่าดม อยากเสพเสียงอันไพเราะ เป็นต้น ภวตัณหา ตัณหาในความมีความเป็น อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้เป็นอย่างนี้ วิภวตัณหา ตัณหาในความไม่มีไม่เป็น ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้ 3. นิโรธ ความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ หมายถึงการดับไปของตัณหาทุกตัวนั่นเอง 4. มรรค ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ คือหนทางแห่งอริยมรรคมีองค์8 ช่วงที่ 3 อ่านพระสูตรต่อกันค่ะ ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า นี้คือทุกขอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนี้ควรกำหนดรู้ ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขอริยสัจนี้เราได้กำหนดรู้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า นี้คือทุกขสมุทัยอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขสมุทัยอริยสัจนี้ควรละเสีย ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขสมุทยอริยสัจนี้ เราละได้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนี้ควรทำให้แจ้ง ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขนิโรธอริยสัจนี้เราทำให้แจ้งได้แล้ว ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า นี้ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้ ควรให้เจริญ ภิกษุทั้งหลาย จักษุเกิดขึ้นแล้ว ญาณเกิดขึ้นแล้ว ปัญญาเกิดขึ้นแล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้ว แสงสว่างเกิดขึ้นแล้ว ในธรรมทั้งหลายที่เราไม่เคยสดับมาก่อนว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจนี้ เราได้ให้เจริญแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ญาณทัศนะตามเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่เหล่านี้ 3 รอบ 12 อาการอย่างนี้ ยังไม่หมดจดดีตราบใด เราก็ยังไม่ยืนยันว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก กับทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ตราบนั้น ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดความรู้เห็นตามความเป็นจริงของเราในอริยสัจสี่เหล่านี้ สามรอบ12อาการอย่างนี้ หมดจดดีแล้ว เมื่อนั้นเราจึงยืนยันได้ว่าเป็นผู้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณอันยอดเยี่ยมในโลก กับทั้งเทวโลก มารโลก พรหมโลก ในหมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ เทวดาและมนุษย์ ญาณทัศนะเกิดขึ้นแก่เราว่า ความหลุดพ้นของเราไม่กำเริบ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย บัดนี้ภพใหม่ไม่มีอีก เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสเวยากรณ์นี้ อยู่ธรรมจักษุ อันปราศจากธุลี ปราศจากมลทิน ได้เกิดแก่ท่านพระโกณฑัญญะว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง มีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวง มีความดับไปเป็นธรรมดา สรุปใจความสำคัญช่วงที่3 ญาณสามรอบของแต่ละอริยสัจ ทุกข์สามรอบญาณ รอบที่1 รู้ว่านี้ทุกข์ รอบที่2 รู้ว่าทุกข์นี้ควรกำหนดรู้ รอบที่3 รู้ว่าทุกข์นี้กำหนดรู้แล้ว สมุทัยสามรอบญาณ เหตุให้เกิดทุกข์ รอบที่1 รู้ว่านี้สมุทัย รอบที่2 รู้ว่าสมุทัยควรละ รอบที่3 รู้ว่าสมุทัยนี้ละแล้ว นิโรธสามรอบญาณ ความดับแห่งทุกข์ รอบที่1 รู้ว่านี้คือนิโรธ รอบที่2 รู้ว่านิโรธนี้ควรทำให้แจ้ง รอบที่3 รู้ว่านิโรธนี้ทำให้แจ้งแล้ว มรรคสามรอบญาณ ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ รอบที่1 รู้ว่านี้มรรค รอบที่2 รู้ว่ามรรคนี้ควรทำให้เจริญ รอบที่3 มรรคนี้ทำให้เจริญแล้ว นี้จึงเรียกว่าอริยสัจสามรอบ12อาการ หลังจากพระผู้มีพระภาคตรัสเวยากรณ์นี้ ท่านพระโกณฑัญญะได้กล่าวขึ้นว่า สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา สิ่งนั้นทั้งปวงมีความดับไปเป็นธรรมดา และได้เข้าถึงความเป็นพระโสดาบัน